แนะนำการใช้เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเอง Accu-Chek Instant เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด Accu-Chek Instant แถบตรวจวัดระดับน้ำตาลที่บรรจุอยู่ในขวด Accu-Chek Instant ปากกาสำหรับเจาะเลือด Accu-Chek Fast Click กระเป๋อบรรจุเข็ม Accu-Chek Fast Click เปิดกล่องใส่แถบตรวจ หยิบแถบตรวจออกมา แล้วปิดฝาให้สนิท นำแถบตรวจด้านโลหะใส่ที่ช่องเสียบแถบตรวจด้านล่าง เมื่อสัญลักษณ์แตะเลือดปรากฏขึ้นจึงแตะเลือด แตะเลือดที่ส่วนปลายแถบตรวจบริเวณสีเหลือง รอผลระดับน้ำตาลในเลือดโดยหน้าจอจะขึ้นรูปนาฬิกาทราย ผลจะปรากฏบนหน้าจอในเวลาไม่เกิน 4 วินาที หากค่าระดับน้ำตาลอยู่ในช่วงค่าเป้าหมาย จะแสดงผลอยู่ในแถบสีเขียวตามที่ลูกศรชี้ หากค่าระดับน้ำตาลสูงกว่าช่วงค่าเป้าหมาย จะแสดงผลอยู่ในแถบสีน้ำเงินตามที่ลูกศรชี้ หากระดับค่าน้ำตาลต่ำกว่าช่วงค่าเป้าหมาย จะแสดงผลอยู่ในแถบสีแดงตามที่ลูกศรชี้ สามารถกดปุ่มด้านข้างเพื่อดูค่าระดับน้ำตาลเฉลี่ย ที่เคยตรวจย้อนหลังได้ 7 วัน 30 วัน และ 90 วัน หากมีข้อสงสัยในการใช้งานติดต่อที่ call center 02 791 2222 www.accu-check.co.th และ Line @